บางแสน สี่สิบสอง
ค่ะ
ใครที่อยากวิ่งเนี่ยพลาดไม่ได้ เมื่อต้นปีเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยไม่กี่สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็จัดไปแล้วประสบความสำเร็จทีนี้เนี่ยท่ามกลางสถานการณ์โควิด เดี๋ยวปีนี้ปลายปีกลับมาจัดตามกำหนดเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่าจัดไปล่าสุดประสบความสำเร็จมากนะครับ จบลงไปแล้วครับอย่างสวยงามสำหรับงานวิ่งบางแสน สี่สิบสอง ชลบุรีมาราธอน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ งานวิ่งมาตรฐานระดับโลก Road Race Elite Label ซึ่งจัดขึ้นฉลองครบรอบ ห้า ปีนะครับ โดยถึงแม้ว่าประเทศไทยเรากำลังเผชิญกับโควิด สิบเก้า ที่กลับมาระบาดอย่างหนักในช่วงหลังนะครับ แต่ว่างานบางแสน สี่สิบสอง เนี่ยถือว่าสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีครับ จนไม่มีรายงานการเกิดคลัสเตอร์โควิดในงานวิ่งครั้งนี้เลยนะครับ แม้ว่าจะมีนักวิ่งทั้งชาวไทยทั้งต่างชาติ รวมไปถึงผู้ติดตามเข้าร่วมงานนี้กว่า เก้าพัน คนก็ตามครับ เพราะว่าทุกอย่างนั้นอยู่ภายใต้มาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดนะครับ นักวิ่งทุกคนเนี่ยต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย สอง เข็ม แล้วก็ต้องแสดงผลตรวจ เอ ที เค ผ่านระบบหมอพร้อม หรือว่าสถานรับรองก่อนเข้าร่วมงาน หนึ่ง วันด้วยนะครับ ทีนี้จากความสำเร็จตรงนี้ครับในการจัดงานวิ่งแบบ New Normal ในยุคโควิดเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้ทางบริษัท Mice and Communication จำกัดครับร่วมกับจังหวัดชลบุรี โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและเทศบาลเมืองแสนสุข ล่าสุดยืนยันแล้วนะครับ จัดงานบางแสน สี่สิบสอง ต่อเลยครับ
ค่ะ
บางแสน สี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ต่อเนื่องในปีนี้เลย
ครับ
โดยคาดว่าจะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเหมือนเช่นทุกๆปีที่ผ่านมาครับ
อืมก็เป็นกิจกรรมนะคะ ที่สายวิ่งเนี่ยเขารอคอยเลยนะคะคุณผู้ชม อืมน่าสนใจทีเดียว